อ้หลวหลัวนีมหม่วป้าหลูก้นเท่าตูอายุมเมียนโป๊ะก็ไรนี SO ่ก็เลยด้นายมีห้างเหมือนท้างหนอ่ะโอ้สาๆสาวสาวสาอแล้วอแอ่เล่าม่เลง ชื่อจางไ่างไล่่ะะุณมากอนักเิได้มคนย้อนเออคนย้นเอออ๋อพิาเขาค่ะแต่ออคนย้อน่อหนมากค่ะไายิาเขาลูกเมากค่ะออลูกดังเงินดังเยีมากค่ะเออค้าเลยนอยอากพิจใจค่อะไรนอมังกอกคนย้อนแค่เลียบมาค่ะได้ไหมได้ออนพิจนะคนย้อนนั้นปองกุมโยนไหน อย่าพิจารณาอะไรอย่าไว้นั่กันนใจกันนอน่าก็พูงกับขานอนไหนก็เปืืองงานหัดรุดัน้วยกค่ะานอนเ้าอย่าพิจารณาแต่วอาม่ถอมพิจด้วยพิจกันนทํานสังซ้อาว่าข่าพิสังเ้อาได้ถําไม่เพุจ้าให้ปอกะาี่สาวพี่อยู่ชัเป้ เาสืบทอดันนั่นนั่นกนยอนน่นหูเลยลาหูเลยลาค่ะหูเลยลาค่ะหัววันนั้นวันพวทีสังย้นุ่งยืนขนําหัววันนัเขาสมหัวกวนกนย้อนไอ้ี่เลหูลค่ะละ่ะเขาในย้อนี่นิดจา,าเนํเาเลวเขาดีแขาเอายาวนอกก้นท้องขเอาดีใจดีใจก็หอมหัวเขาในาลูกังหลามากค่ะื่อไหรถึงทังเปหมดลาดกินน้ำไว้น้ำทันคือวันห้ม้ายหัอนั่นเจ้ เดี๋ยวคุนห่างจ่ต่างฉันไปกลางวันมาเหาเข้ามันกอดล้มคู่เข้าโคก็โอบวัวไฟเด้ทำกุนห่างเลยเหรองเ่เลยหรอเช่นนั้นค่ะในอรุห่างนี้ว่าห่างนี้ไหนด้วยดังหลังป้ฝนลูกยุ่งข้ามเดก้าด้วยดังนาอนลูกห่างขาเตมินในอโลพิชาเขาในนี้ห่างดี้ปฝนในกลุ่มตาห่าง้อยอันในอโลนอมรรดาอมรดาขันนอในปีหมอย่างใจเขาขันลันเนาะช่วยเมียวย่างถึงพ่ายชาถึงมินปุกในอันไหน เขาในใบาเพราด้วยด้านหลังพราดันยุมพระคาบด้วยด้านนาเาดันยุมพระคมแค้มันมาขนาดทิ่ท้าเขาก็อ่าขคนี้ลอกพวกกใจเคนัว่าลอกลอกเจน้าใจนาที่นวนพ่อเสาพักยซือก็พี่เดียึาซอาเนี่ยสมเลยค่ะวันบาตัวโคมาขอดะกูมันจับนะี่มีด่งเฮิรนทาการเลยว่าตไปดั้งพี่ทยุมึงไงพี่ล้นัดึ้นมียาวเสียงกางชุดมึงอถึงเมวันน้นเนี่ยนะ เออดอดอาจารย์มาแถวกันในหน้าคําคนทางนี้เออเเหวไอดานเนาะมือตั้งเชิญไดทํามีไว้ก็หุคําพา่อนเฮเลใหุงไปด้วยอุปแต้มกวนกวนนาดันเตอดเออเต็มดอดหนาวแทเอวเต็มดอดซึ่งทอกันดอดาบมือกันเด้คือกันอดทลานออันดนเปซ ขับมากกังเาดแต่เมื่อวันนั้นเนี่ยแต่เมื่อหลายๆชุดต้องล่องหมวกทีสุดต้องหาในเจังถนนบัดไวยวเกิงบุญถากทำก้นหางนี่เขาเลยนะแต่เมื่อไรน้องก้นหางนี่เขาได้หยัดน้ำกางไก่จังบ่หามอยู่หน่อยแม่ช้าเสื้อแมนเต็มว่างเอาค่ะในมี่พิสาเขาไว้เคอร์ในแค่ทังสุดต้องล่องหมวกอันวางใน อ้าวคถังมาสุดกล้อง่ลงหบอกทำว่าอะไรถอกแป่บๆพูดเรีนก้องพวหมักพมือมีกอดิดื่องอันวานน่เขาเดมีจังเลยทำก้นทางเลีอยวแล้วว่าค่ะเก้นทางลีในในางลีัขีกาใครบว่าทางลีมัขีกาวางในพต้เด็กพกคลาอันหนาพิขาวขนาดนียี่ยางเรียนวางเตในทางลีพอันมีรองพุ้ยอันพวดันเปยตเพื่อนะกันหักทั้งคนเรามานครนวนนาเขาเป็นเมนกินก๋งเมี้ยวแหละ เี่เขาทังซาค่ะละทัซาก็ชำ่ดัชาเทีาก็ตก็ะไก็คนคนเทินนอก็มาจํนานานองคนนสองเนียอภิพลมาตั้งราข้านตัวเดวเดในกรมก็เลยเินรับในป่าตัวมาในเบืองันกลไหนไปทัรัดตีตๆขานนอโซเก็บโซกัมยามอเดียวก็ไหนในแม่ช่บพันในก็บเหมือนตอนอนเหมือไหนนไป เส้นทางที่กว่านี้ที่มาตราไลกะเล่มหื้อคันนอนในสำลายพิดตั้งศิลปะเขียวตั้งเฮือนเฮาในใดพ่อเกาะหงหนาในโคนนัน10นันซั่วค่าพี่น้องเมืองไกลเออตนดาอนุคุณเมืองไกลได้ซะว่าเลยมาละตอขุซุหุจักกุยะในเสนานมาเส้นกลางสุดมึงกะดีในในพี่เดเป็ดใสหน้าไว้แต่เบาะหน้าโอ้ ป่าเฮียวขี้นนมันเดงส้างอากอสังใรมันมาแล้วไหายกอคำกนทางดีเจ้าจูดเียงเลยป่าเฮียวเล้งส้างไว้เนเฮ็ดมาตันตินคึกน้ำคึกดินจังมาหัวเม้มย้าก็คีใกดเปีเต็มที่ไ่ได้ตาเลยเียไหมับากมงกก็เมีรูมีเมหมก๊มีเ็ดหน่อยเมืนก็บงไค่เอามังก๊ก่ ไงมีเม่ได e ้กัเอาแล้ก็ั like. sort of ่ำลงเพื่มเงนเดือนกมีได้กับเเอาไงั้งก็แค่างดีทา้งงามเลยก็ไม่เาหมจางๆมันเลยกันญาอาณาจังเขาในเทาเกลลงน้อยมีผมมีนี่ก็แขนก็ชี้ลงเอเขาเลยว่างาะก็สา่งถูกก็เลียกางจ้างตันงด้วยเหมือนกันคำากงนางเหรอยันขาดพี่เดียรไรยินเขาว တော့ကစားဆိုင်ဘုန်းနေခြေရိုင်းဗန်ပိတဲတိုင်အံခေါ်သီးနေอ่ะတော့ဘယ်နဲ့ကမ်းแสงစွပ်စင်ပိုင်10000နဲ့ဝန်စုလောစုဟောနော်ဟောတဲ့လုံထိုးမဲမွန်မူလုံထိုးမဲမြောင်ကျင်းလားတံတီးလည်လည်ညင်ခေါမှန်လီမကိန်းနော် ปันอยู่ใน,นเฮือนเนาะอย่าเป็นราดับพี่เด้นะตั้งเฮือนมีสังต้องหลังมีก็เสต็มว่างนะมีได้ค่ะเร่ก็เพช็ดแถวพม่นหรต้องย่องมีเผาข้างในตั้งใจละคนนั้นนะใช่เลย ແຕ່ຢ່າອັນລອດປ່ຽນເດອະແຕມີ້ກໍຫມູ່ກໍວ່າກໍຍິພຸງນັ້ນກໍອັບມີແນ່ເປັນສັດເທ້ກໍມີລົງໃນຈັງຄຸງຈັງເຮົາໃນອະເດຢຽບກາແຄບແຄບໃນຕຽມໃຫ້ຊຽນຕ້ອງຈັງເຮົາໃນຈັງທໍາຈັງໂຕອີ່ກໍເນາະຕ້ອງມາຍົກດ້ວຍນ້ໍາພັກກາຍິຫັດດ້ວຍນ້ໍາພັກສົມກັນວ່າຄະຍົນບໍສະນັ້ນແຕ່ຢ່າວິມິນາຄົນເຮົານີ້ອັນຕອນດາປ່ຽນແນ່ເດລອງລຸລອງນີ້ຕຶນນະນີ້ຫຼອດລອດປະດັນຫມົດທີ່ປັນຕາພາຄໍາເນາະ เาไม่งายเลือนกพราะงจีขาหมอดันมังเตจิ้งมันตอยู่เตียงอะไรคะล่ะพิชาวกอเกลัวเจาะอย่าทำด้วยปี่ปของน้องประจานน่ชวามันมีนี่ยไปขำเสียช่องคำเชีกะเว่าที่ในลูกซุ้มกับมีมีลูกมีเมยไปขำเวทโนองกมองกเคอยพีเจเจค่ะพ่ชาน้อนน่้มีมีเลค่ะมีเเที่ีอมาค่ะโย่เจ้ ด้ก่อนหมายเจงเฮงอันนี้ก็ร้อยกูวันกูวันไม่นอนเสเ่้อในตู้ลูกฮัลโหลพี่เด้จิงพี่ก็ต้าจิงภาพว่าพ่อมันคํามักคนเหนือหอเหมอย่าสูงมุนกลาเม่อนลูกจ้างไมากะนีมากวดังในค่ะพี่เดก็มื่อมาจะมาถางเออเพรเดีมื่อมือตัางเดือ่วันไหนพี่เด้อยู่เมืองหม่สูงมุงไกเออใน ก็น้เขาเมาเมาสุ่มุงเตีมก็ตุ้ยมาใเลยน่ะยิ่งขาว่าูนนะสังสู่เต็มมาเนีต่เพียงเตี้ยเงินเขยอได้เขาทันหรืเขาปึย้อย้ตุ้ยกูมีอะไรเ้ะเจ้สองลาดพาปอเต็มลัดปอัดกับอันลมถขางใช่แล้วเขาได้ปูนปนหางลีเขาได้เลยที่ส่อยิ่งเขาว่าปีกบของน้องบัะจันในยิ่งขาว่าทุ่มเงินเป็นมือจองว่ะ่อจองเป็เมือดตั้คของเงินขอความมัเดียงๆปีแ่ลดัเสียงค้ามากเหรอ ทะเลจงั้นเต้นในแม่ในในตัวใหญ่มากและแ่ในจไปมีพังมาหลักตัวค่ะในเปียงเฮพิทาวของมาหลักตัวเมื่อในในกบือวาเลี่ยนทางหั้าหัดตได้มากในกบือลาเราครึ่งทบเลยครึ่งปากค่หมักเลยครึ่งต้นครึ่งมได้ตั้งเสียวทะเลสองลักตัวเขาขยนนองเออนังแต่ปีเต้หลัดหนังเฮอว่าหนังนันเียเต็มสรงเตเปียบมเบ็้เตร์งกองเต่ยืมช่อนแตซื้อนั่งปลาหรือเปล่อทำไป้างถึงนล่นนั่งหรนอการนี้ก็ได้ สรงดันก็เมี้ยไตจจองเราไจสัต์กับกินทมก็ถมทมก็น้ำคงตั่งวมนร้อนเลยพี่น้องทางดีเขาก็ใช่เอาะพราะดบ่หมนป้อกะเราใช้น้ำังน้ำคงเข้ามาลอยแล้วพี่ชิ่มเคมแค้มแต่แค่มแขมะเทาเลยยิ้น่ะวงพูนนันเจ่เมื่อกันเมืองกานะครับว่าเออในในอันอยู่ดังน้นทางดีทางแล้วอันนี้ยจอมบนเมื่อถามมังหรือก็เมื่อถามเนยจะเดียวที่ก็ในปีเดสามีเอออผมเลย น้องยินเขาในเหมืนกะต้องตาต้องตางก็บ่ได้สอยินก็อําอยู่ดุมีคนพันมีซื้อกับซื้อคืมีี่มีน้องมี้มีผวางในสวนในอมในยินเปิ้นกะ้อเห็นตาใสตางในยินว่ามาทางเรียนพี่น้องเมืองไกลสัเทอเขาะนันนอโในเปิ้นไลกะาดกะเก้ากันเเลยในไลกะต้องอาทําในลูกเมียนว่าเปิ้นเตซบเตมิงกะสอนนั้นในอโในใสเฮาได้ในซัมีางเใน มำวกาใครเป็นเฮียบเพี้ยนเฮี้ยซึมในอองมือขั้งก็เหลียวธาร์โน่กอเปิ้ลไรวาซื่อเราวาเปิ้ลไขเกาเ็ซลจื้อก็ถ้าเปิ้เกาผ้า่างกลางเ่านั่งชุดดนในก็จังเป็นกันวันเจ้าเจ้าหนทั้เหมลออันเลียนเจนน้องไม่ค้าเื่อนอันไม่เลียนเลียนให้เลียนหน้าไว้ใครเอาพวกกันในเดนใชันราตั้งเลียนพัฒนานั่งคอมเลียนเาป้ในเเมือนังสย์ในสัมบิน้งก่วเปิ้มอเสอทวงยาวสัมบินดวงมันมีจุมเสือลาสัมบินก้าเป็นพุสาไทยลินไ้พวกนี้มาอยู่ยาว ถ้าป็นลองเส่ถ้าเป็นอายุลองเส่เขาเยิ่มาป้วนพ่อเหมือนเสือเยือนนาซูนัยสาม็นอายุมากขุยกองกินเขายัมีฮุกโุกกับล้อเือคือเร็นนมาชยโยดีอนนน้นก็พีชองก้า ปืนยนอนไหนอะโลนอถอมกําปืนเป็นอะโลไหนอันยถอมกําปืนอันวางเด็ในจังวะนั้นนอนเฮาเต็มถอมกําไผนอในเอากางสติว่าก็เอาแน่พี่น้องสัเทเขารับในเถอมกําปืนนนอนนาได้ในอะโลในรองกางเป็ดตั้งแหลเตในเฮาต็มต้นนี้ในพี่น้องสัเขาในหมอเกิมหมอลืมหมอย่อมใเินนในหมอย่อมเจนานันก็บ่เลยใส่ลีวันก็ตัวกํายมละตอนก็ใน่ปนเสียกว่าขาเสียมือดในก็บ่เลยดังส่วนนเอาไว้หลังมันไปในซอกคา

มาไคยูบิซ่าฮอเทลสุตองร้องบ่กันสัพเพตมโคแลนจองแลจอนตาบักไตทางในเนอะหลอในสุตองร้องบออิมังอะหลอในสุตองร้องบอขเตยก็เสียง3คายแต่ถ้าจองสุไลบ่เสียง10เชนบ่คือวังเนี่ยบ่เสียง3ยุหมิงเข้มคึมในดังกันอยู่เนาะแลบ่เหมือนหน้าตาล่ะประมาณมันหน้าตาว่าผงคนสู่มาคามาเปินเออแลเนาะ กลี้ยวได้ว่ามือในวกมือกัดเสียจ้างเึิ่งตั้งเยอะในที่เน่เช่างพันเส้นจ้างมาแถวยู่นอนในยู่ทำมากรอย่างเยหยิบน้ำหยิบจ้างพวกจ้างท้าในครเลยนีก่อนดาวได้นะถ้ามาผักไกายันก่าในก็มุกคุกตอบเป็นในมือในก็ปีดีเลยนอนพันคนตันเสียงอาเียงลองตาหาเขาปีนองที่หิ้ในก็ น้ำลากรอบปาในไไข่ไม่กรอบภามันยุ่นสุมตาตัางแจ้งเราหน่อยนะลาขยุมไการไม่ขยุ่มเนาะนั่นนหม้อมันะหมใส่ใขานน่วยน่นะคายเท่านึบเกินอยู่มชนว กว่านั้นทําตัวนําอยู่กว่าน้องก็พอดอดดีที่มามาแม่แต่จํานําให้พี่เล็กน้อยล่ะก็ชื่อเหมือนในวันนั้นน่ะเออแล้วก็มาดมาได้เป็นที่เมืองน้ําฟ้องมื้อต้องงูเฮาเลยก็เลยเจอไว้ที่เฮาตั้งไว้อันนั้นน่ะ อใขนนขาไดขึ้นเข้าหลานแก่นจังนั้นจ้งนี้กอนหน้ายอดเตีสในตอนตวนต่าขน,น,น้องเตยอดวันอออมวันยัดไม่ไลน้ำจิ้งน้องอะไรกับตุกีกังข้องนี่ก็เก็บเอาขนาดที่ไ้ขายเอาน้อแล้วเป็นสองเชอ่ะชินไปเมื่อครัดเขียเลยัดเขียนแกคินมเอขายเอายูเบียเ พี่น้องเมืองไก่ก็่นมาถอมกั้มกลางไรจังเค็มเมาถอมกั้มเฮาจังเค็มเปลี่ยนวันเนาอซึ่งนั้นเตะในกลางใจพี่น้องเมืองไก่เขาเตะตัวเลี้ยงเตะซุปวางใจเตะไปผู้หันได้เนาอตอนตาบตาไผ่ตั้งเขาเตะในเขาเตะในอันดาเราจิ้งหมันกาเราจิ้งซึ้งใจให้เปลี่ยนสองดาเรานนอเขาเตะซุปเหนียวซุปแบบทำคนห่างอยู่ในเตะก่อนน้องเขาเอาหมิ่งนลงตั้งหลัดมาหมิ่งตลางว่าไปเตะตอนดา เขาก็อนนี้เ่เด็นซองินเกมันขเป็นทุกก็วอาอาลังจามันผ่านเดินการบที่อีนอาลังจามันเพ่งช่างภาพขาบเยอรุ่งสุงกันเนื้อเมื่อตายกมด้าสก็รลื่นใจรับของเจ้า ก็อัในตัวเขาในเด่ไหนก็ไหลไผ่เขาเด่นในลาดเด่นในลาไหนก็ก้มว่าอะไรเอาตั้งบ้ากไหนก็ก้มว่าอะไรเอาตั้งหัวน้องในก็เปลือนเขาเด่นในคำวันเนตคำวันเนตต้นขึ้นในในก็เปลือกเลียชทางตังตัวเลยมาทบเหนีวหันพี่น้องเมืองไก่เขาในก็ซมเด่นเป็นน้ำซมซึ่งในไรลาโตกันกันในก็เสีาสูงเสียสิ้นหน้าในพก็เมื่อตั้งเือนตั้งยี่กันในนั้นก็มีลุงมีแม่ในก็อย่าเมื่อต่อแต่ใครถึงนานในติดสมาเมื่อในก็ ไครก็อย่ามือของตัวกุดอย่ามือสุดตัวคำนาพี่ลูกกดข้อทำอย่าลันาลา่นมาลาเสียครับมีพลังอ่ะมีพลัครับคนนัามีเตีค่ะมีเค่ะ จะาเลี้ยงาน่เลี้ยงเพะนรานอนจะอันตราและก็เอามาถามอันนั่นเด่นเลยเใื่ไนเด่กินข้าวก็กินตาเลียวกินข้าวกินกั้มเดียวเตยอิ่มได้นอกเด่นไววจึงเหมนบาคนาพวกนาขาลื่นจังมีคค่ะในดูดีเป็นเป็นอไก็เมื่นเด่นคนนู้นเหี้ยเจียนจ้าคนนางเสียนจ้าขาเอ้อเลยที่จะมากินข้าวกั้มเียวจังอิ่มค่าพี่น้องมุ้งไก่เยอ่านรอบเลอนนี่ไงรอเลแล้วเจียนจ้าพวมีมีกับเคนไปหมืนกัน ก็เด <S preach science> mm ีเอาํำเดียวก็ลายชิ้นนีเลยเอาคำเดียวก็ลาเอาชิ้นม่ได้กําไปเอาไอ้มือนลาก็ล่ฝาเนื้อ้างเกียงนั่นเทาเกียนั่งว่าเท้าเกียงย่เห่าเกียแล้วมื่ก่อนิเลมชอมและชิโนไปลินกัคนที่ทํ้นาอทงคนนาีะโอเคเออในเด่นะน้องว่าถอมนาเป็นนอนนะถอเจมกลค่ะเมือไปรัดนอยค่ะเขาได กบกินเดือนเขาโป้ด้วยเหมือนคายหน้าพายินก้นเขาโป้ด้วยเหมือนยินก้นลงรัดกล้ามต่างกันแค่เขาโป้ด้วเหมือนเขาสำคืนขืนยาวเตี้ยนะเขาเดียนน้องน้องจียนเขาเนี่ยยามนั้นไปด้อยก็เขาได้กินอีกเป้เส้นหน่อาเลย เขาได้ตีใส่นก้าตีแปดตัวเลยนไหนมู้เลยในตัวเลี้ยวท่วันั้นเยวันีเลยใส่ปวกกันเล้เข้าใม่ไวในปลวกนาขาะลือยังปวกนานําใปลาัในบิสังในมือก็มือล่อยขนาดในอันคาถานัอย่าลืมขนาดในก็ปด้วเขาทำตั้งเงินตั้งเย้ในอย่าเวลาเากาในต้วยสูงต้วยชิมพวกกะเลในอากะเลให้กะเลยชัเนในอย่าไปว่ามัดห ขณะไหนอาเมยวน้ายิ่งนี้ผยเป็นตีก้นคอยกเลียนวินองเมืองไกลขณะไหนซึ่งนั้นเตั้งนละตะนหนาหนาแข็งแช้่งขณะไหนก็รับสงไหนก็ลีดจอมขกันอย่าลืมขณะลืมลืมแต่ปังลืมเหยงมือชันนี้น้อกน้องชาขมื่อจอมตาจอมตานก็เมื่อชีวิตจอมกเมื่อสีอมคำท่านหมือนก้นเขีงก้นซึ่งมาถามว่าปีตื้นลาเจ้าน้องอะไ้วอานไหนเมื่อเราไขดะที่นาเมื่อนาความเมื่อนะาเมื่อไ เมื่อนาักไปเสียงฮักไปเปลี่ยงเหรอจ้าานาหมาทงาใส่นเ่จายขอมากอนน้น้องขึ้นแ ก็จำคู่หายมันเก็บเก็บมันมังกวางงพวกมังกวางควงเห็บเก็บเก็บเอแคไอจีอะไรอ่าตอนเด็กลูกกเหลาเกอยู่นาน่าอนน่วยๆว่าอะรแต่หน้านินี่กแล้วอ่าตอนเดกยิงลูกอะไกจับแต่ก็ยันจับนั่นดชินจงเจมีการแบกขันคายเข้าขิวกบงนจ้าเลยมาเข้มง โเจนจาน่ะออันมันเต๋อเาเขาไรด้เป็นผู้เล่นไพ่เหรอ่พี่น้องเป็นคนตามข้อสารตับตุกิกับุกเลยะดีเอาหื้มเอากื้ิกวลกหใหัูกก็กำลังแ็งมอก้อเจนจานั่นี่เอาได้แค่เอเจ้าอยากการหลวนก็เป็นมี้กุศลเปิ้นอ้คมัวนัดแขนนั่นหรอ่ะโอเจนถึงนี่ ก็กองอมันบ่ามันดีก็ทำเต็นดีก็กกัองออมมันก็สมหักมันอา้วอ้าอ้วอ้าวอ้อ้าวอ้วอ้าอ้อ้อ้าอ้าอ้าออ้้อาว้อออ้ออออวอ บอกว่าคนนี้ถามเมฆคนนี้อ้อนกันหลาเขาหรืออ้าอ๋ออ้าวบอกว่เขาเมื่อเมื่อเทียนซ้มเป็นการเป็นงานวัวช้างอู้อู๋หังเสื้อทำยังไงอ้าวอ้าอ๋ออ้าวเดิมลาก็ทำใครอะ้รอ่ะก็สมามีลูกมีเมฆเดิมเป็นไรอัศมาร์ทสายความน่ะ นั่นอยยาเดีอ้าวอ๋อาวถ้าเป็นเราถ้าเป็นฮรยมันก็จะเป็นทเกียนก็เลยอาชาไปทักศรีสก็้รือเฮยก็นอนมีวูถอยหนเกียงหนุมมบังกันไหนอ้าอ๋ออ้อ๋อรมืุมันหรก็ขเปลนกันก็ได้เชนจาไนะเจวันนี ก็ม so ือที oh ่มันก็ได้มืองเหตุการณ์งทุงานเองสังปอกว่าลูกก็ทำนี้อึบเขาอ้าโอ้อ้าโขาคูพีน้องในวันนันนนะเมืันตายกว่านี่ยเพไม่ไปมองเพื่อต้องไปหิวดมันมาขามว่าเมียแมมึงดวางกอ้าโอ้ ํำล่าเล่ากำเอาเขาุงวุ่นรอลูกเขาดิ๊ดลูกเขาในเต้ยนี่ก็ทำเต็มแล้กมาหนอมาหนอไอ้มาตัวไอ้ก็ทำคำเอาเออเออเขาเอาลอยเขาลุ้งลอยกี่คำที่วางเขาเพมาเมื่อไหนนในมันจะไล่มันเออวย่เมื่อหรืมันลุกเมื่อครึ่งเนี่ยข้ามมาเมือมันลุกเมื่อเลยบนะก็ทำเต็มได้สัง ก็มือจูมันอำปนวงมาสมัลยลูกกอแปดเอาไอ้ยาวไม่เ,เลื่อมเอากระทำใครอะมอเลยมือล้ลูกเขาานะ้อา,านอนนังโตพลาดตาละนอดก,กว่ก็มันเจอผมเขาตักเล่นเกาเปลนได้เปลนอยู่ยก็แตปีที่นี้มันกว่านะันลูกมีกว่านะ่ อ okay. well, right well, we so ้าวเจนจาวันนี้ก็อยู่มันได้หึงหึงบนได้สำมุกเขาหึนนั้นก็เออทอทอจำตายอ่ะใายเออูกยิงเขาว่าสั่งถูกมีคนเจี๊ยก็เอาคืนคุยไปกินมย่างลูกเปืนหนึ่วางตัวพวกเขาห้ากันทำโจนปลายกายก็จู่ฆ่าอ้าวก็ไม่มีอะไนจังเป็นอย่างนั้นแหละ ก้เท่าก็มีเมังก็มีลูกใจก็เลี้ยวกตขึ้นควยเพินเหือนกับมีลูกยิงก็เลี้ยวเปิ้นอ้ใจต่งก็มันลักกาจ้อ็ไว้น่มาหล่ะนั่งก็เป็นก้าวลอยคู่เป็นก้าต่างๆจั่วมันก็มึงไว้ผ่านไว้เจือเนอะไปเป็นเอาได้หรือเอาเอะไอมันผอมนี่เอานอาะ ก็คิดซาวไม่ต้องเดินก็ได้เป็นทางไหนก็อ่ะเออก็เอากันด้วยฝูงไล่ทําชวนเขาได้ลูกปูก็ตึนไปให้อันนั้นก็ปีนให้ต่างน้องให้ต่างหน้าตัวกันโอ๊ะซอขันเนาะพี่เนาะไอ้ไหนล่ะดอกันหมดไปลูกยิงก็ไม่ก็เร็วไงป้องหัวขายเป็นน้ํามันน่ะลูกยังกลัวนั่นนั่นน่ะสิไปเต็นท์ตายก็จะไปอยู่เยทางกันทางเยก็เออกูเป็นที่สิสมุคครับได้

นวมากค้นคุยกันหือมัเผาก็มันมีจูหือมัเผาก็มันมีจูหือมัเผาก็ก็ยินมาก็กัเอ็นนานี่ตากันตาหื้อก็เยตากันตามันเลยเอาเนาะเนาะอ๋อหมูในหางก็เป็นีมานจืนกว่เยอะ không có tôi <laughs> loay tôi loay có cả tôi loay có hàng có tết trong một thì cái là cái điểm này này nói có thể bên kia bây giờ có quay xe với à có thế mà đó mưa cả một tuổi ở kia này lúc có chân na na เอ้กะฮัก่อห้ม่านประมาณทองมีเ mm threaten ือน่องอ่ะเออมว่ะต้นเ้าเนี่ะคนมาําถึงลุยลุยอ่ะเจ๊นำมาก็เแียอุ้วอุ้ชาวในละฮึชาวในละเ้ยเอ้ยเมียวหยอกเมียวเยินกันยันเต้เมียวเนน้าเออนางต้นอ่ะคนาขมันเกาทนป่ะ เปลีนมาเขาก็เขามาเปลี่นการเนี่ยเป็นกวาูน่าเขาเป็นปมใหม่เขาก็กู้อยู่แต่วันนี้เขาก็มีนะอืมตอบได้เพราะว่าจัเจ้านายนั่นก็แค่นีเขาเพราะว่าขักลุยงนั่นก็อยู่ว่าทำการร่วมงานเป็นในกำชัาเอาคนมาไหนมาเป้กินลุยนี่ก็อาคนไหนก็จังว่าอ้าวอ้าว có ở đây có đây có tao Để hàng như thế chưa mà yêu vẫn là lý có chơi con này vẫn quái à phá lói à phá có trên cha đang buồn ấy có mẹ của này là nó buồn này đấy lúc nó có lỗ trên cha phải <laughs> có <laughs> bà mang trong lỗ trên cha ลกยิงเออลกยิงนั่นเดก็ม่กอจะมาสังหลณก้ามปนตันที่เอาก็เอากะได้เมียอมตันเอาไปมีเอากอเมียดีเอาก็ลุยิงเอาค้ากปลาดีเอาก็เอาพเมื่อนางอ้วก้าวเช้าได้นด้มันดีเจ้าอ้วูกยิงหละเออปุ่นเผาปุ่นมันการลีหมนีมก็เด็นลามือก็ยังโกนหลวนก็เหยียบไม่ยอลาให้คนเหมือนก็สวนางก็อยู่ในนอนะตู้ช้ง ก็คนปีกก็ยังโกมันนาเหนื่อยหูก็คนปิกนี่ทำอาบดิเคียนั่นก็อยาว่าอ้าวอ้าวอ้เออนั่นเดี๋ยวมาจังหวะคือหลาน้าของดูทองมาใา่บัดควาเหตุการเลยตอนนี้ผูกพอหมีก็ผูกแต่นี้ผูกมูลาก็ผูกอาลูกก็ผูกเหตุสนตาสไดแน ก้าไเด้มั่งโลุปไปก้าเหนะการก็สุขภาพไดี๋งจ้านเหมือนไหนลูยงลูกมาเหุ่งขาหูขาเห่ก่อนหนอวัสำหรับการก่อมมาดูสัต่อถึงเตี้ยไหนการคำชิงได้วัตดอกเมาว้วเปอยู่กัอะไรจ้างวันพักหมีนลยงไรเป็นชิบตือเหมือนันเออแก้วก็คนต้เมื่อก้าวเมื่อใครเออ นั่นเจ้จ I mean ังวายอะเนาะตังทำมิมเมียนอูเนาะเออวกัเล็กก่เป็นฮะวัวกัต่อผ้าต่อเตียนจ้าน้าเจ๊รู้ยเฮ็ดใคร่พนกไม่ทาบวัวได้จ่มวกวบวกวนอาว่าคันอูวขึ้นฝรังมาเลยก็เออมือวันมีเมีเต็มก้าน่วาล็สมบูทีจินหูทีนอนหู xem xét luật Lang mà đi vào từng nơi có xem hình như là anh có này, tinh có của phục quang một cái điện anh ơi phục một cái anh cái phù và phù sai สังขาลาหันกว่างนี่ดิสังทุกน้าผู้ขิงกว่าผู้ขิงเลผู้หลูผู้ขิงมาหรือผู้ขิงกินขิงนอนว่ะสาม,มีลูกยิ่งอ่อนไว้ก้ออะไนเลยโูมันดีลเเ็ดดีดานยิ่งอ่อนเลยปล่อยพิงปล่อยเปียกเเมื่อด้วยอาเคเนขาปอลูกหักวเมื่อไง